เดี๋ยวเรามา รู้จักไตรแอคกันบ้างนะครับผมนะครับไตรที่แปลว่า3นะไตรแอคนะครับไตรแอคจะมีทั้งหมด3ขานะครับ มีขาที่1ขาที่2ขาที่3ขาที่3นี่จะมีสายเล็กๆนะครับเป็นสาย control เล็กๆมานะครับ เป็นสายเล็กๆมานะครับ ส่วน2เส้นนะครับ2เส้นนี้นะครับจะเป็นสายใหญ่เลยนะครับผมเป็นสายไฟ220นะครับเข้ามาที่เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับนี่ครับ สายไฟเส้นใหญ่เลยนะครับผมนะครับ2เส้น นะครับอีกเส้นหนึ่งมาจากเบเกอร์ นะครับ อีกเส้นหนึ่งก็มาจาก หัวของฮีเตอร์นะครับผมนะครับ ก่อนเราวัดนะครับเราก็ถอด สายออกนะครับแล้วเราก็ mark เอาไว้นะครับว่าอันไหนเป็นสาย A นะครับแต่เรายังไม่รู้นะครับอันไหนเป็นสาย A1 A2 นะครับให้เราวัดกันนะครับ นี่ครับให้เราวัดที่ A ตัวสายใหญ่ๆนี่ครับเราวัดเข้าไปนะครับผมนะครับ มิเตอร์จะไม่ขึ้นนะครับ มิเตอร์จะไม่ขึ้นให้เรา นะครับ ทำการนะครับ บิด selector ให้มาที่คูณ1นะครับผมนะครับคูณ1ครับ อาจจะมาที่ศูนย์แล้วก็วัดนะครับผมนะครับ วัด นี่ครับสายสีดำนะครับ วัดที่ A ตัวล่างนะครับแล้วก็สีแดงวัดที่ A ตัวบนนะครับมันจะต้องไม่ขึ้นนะครับผมนะครับ สลับขั้วกันก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับผมนะครับ สลับขั้วกันก็ไม่ขึ้นนะครับผม แล้วเราจะเช็คยังไงว่า สายไหนเป็นสาย A1 นะครับสมมติว่าตัวนี้เราจะรู้ได้ไงอันสายไหนเป็น A1 A2 นะครับให้เราวัด นะครับแบบนี้นะครับ ไม่ขึ้น นะครับวัดแบบนี้ก็ไม่ขึ้น ให้เราจิ้มไปที่ สาย A1 นะครับผม นะครับแล้วก็จิ้มไปที่ตัว G นะครับผมนะครับ มิเตอร์ขึ้นแล้วครับผมนะครับมิเตอร์ขึ้นแล้ว ก็แสดงว่าสายเนี้ยเป็นสายกำหนดเราเลยว่าเป็น A1 นะครับ สายนี้เป็น A1 อันนี้เป็น A2 นะครับอันนี้เป็นสาย G นะครับ นี่นะครับ จิ้มไปที่ A นะครับตอนแรกยังไม่มี A1 เรายังไม่ได้กำหนดนะครับจิ้มไปที่ตัว A แล้วก็จิ้มไปที่ G ปรากฏว่ามิเตอร์ขึ้นก็แสดงว่าตัวนี้เป็น A1 นะครับผมเราก็กำหนดเป็น A1 ส่วนเราจิ้มไปที่ A2 นะครับมันต้องไม่ขึ้นนะครับผมนี่ครับ มิเตอร์วัดแล้วไม่ขึ้นนะครับผม นะครับให้สลับขั้วยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับผม นะครับ สลับขั้วยังไงก็ไม่ขึ้นแต่ว่าสาย A1 เนี่ยให้เราสลับขั้วยังไงก็ขึ้นนะครับผมนี่ครับเราสลับสีแดงมาไว้ฝั่งนี้แล้วก็สลับ สีดำมาไว้ฝั่งนี้มันก็ขึ้นนะครับก็สรุปว่าเป็นสายนี้เป็นสาย A1 นะครับอันนี้เป็น A2 นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดกันว่า ตัว ไตรแอคเนี่ย ทำงานอย่างไรแล้วก็เสียหรือเปล่านะครับผมนะครับถ้าเราวัดแบบนี้นะครับ วัด A1 A2 เนี่ยมันไม่ขึ้นนี่ก็แสดงว่านะครับไตรแอคตัวนี้ใช้ได้นะครับ แล้วก็วัด A1 กับ G นะครับสาย G นี่ขึ้นก็แสดงว่า ไตรแอคตัวนี้ใช้ได้นะครับสลับขั้วก็ยังขึ้นอยู่นะครับผม นี่ครับสลับขั้วขึ้นก็ใช้ได้นะครับแต่เราไปวัดที่ A2 นี่ไม่ขึ้นนะครับผมให้สลับขั้วยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ ไตรแอคตัวนี้ใช้งานได้นะครับแต่ว่าเราจะให้ชัวร์จริงก็ต้องมานะครับนำสายไฟมาเส้นหนึ่งนะครับ มาพันกับ ทางด้านลบนี่นะครับผม ทางด้านลบนะครับ แล้วก็ จิ้มไปที่ A2 นะครับผม นะครับ จิ้มไปที่ A2 นี่ครับเรา เอาสายสีเหลืองนี่ครับติ๊กไปที่ขา G นี่นะครับผมนะครับ พอติ๊กเข้าไปปุ๊บนี่ นะครับ นี่ครับต่อแล้วครับผม นะครับ ต่อแล้วเราดึงนะครับสายสีเหลืองนี่ออกมานะครับ ไฟนี้ก็ยังต่ออยู่นะครับผมนะครับทรานซิสเตอร์ตัวไตรแอคตัวนี้ก็ยังทำงานอยู่นะครับต้องไม่จากนะครับผม ถ้าจะให้จากก็เราก็ต้องดึงนะครับนี่ครับเป็น สาย ของ A1 ออกนะครับแล้วเรามันก็จะตัดวงจรให้นะครับผมนะครับ แล้วก็สลับกันนะครับผมนะครับ เอาสีแดงบ้างนะครับผม นะครับ สีแดงไว้ที่ตัว A2 มั้งครับโอ้โหสายไฟมันยุ่ยเยอะไปหน่อยครับผม นะครับ โอ้ยสีแดงมันทำไมถึงยุ่ยเยอะนะ เอา สีแดงไว้ที่ A2 นะครับ แล้วก็ สีดำนะครับไว้ที่ A1 แล้วเราก็ จิ้มไปที่ G เลยนะครับผมนะครับจิ้มไปที่ G เลยครับผมนี่ครับ เหมือนกันนะครับผมพอจิ้มที่ G ปุ๊บก็ มิเตอร์ เข็มก็จะขึ้นมานะครับสาย A1 กับ A2 ก็จะต่อกันนะครับโดยที่เรานะครับ เอาสายสีเหลืองนะครับออกมาแล้วนะครับแค่เราติ๊กไปแค่นั้นเองครับผมแค่เราคลิกไปนะครับคลิกไปแค่นั้นเองทีนี้เราจะให้วงจรมันตัดนะครับก็เราก็ นะครับเอาสาย วัดนะครับ จาก A1 ออกครับนี่ครับ วงจรก็จะตัดแล้วนะครับวงจรของไตรแอกก็ไม่ต่อแล้วนะครับผมนี่นะครับ การทำงานของไตรแอกนะครับผมถ้าเราเช็คแบบนี้นะครับนี่นะครับ เราต่อเช็คแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนี่ครับ ถ้าต่อแบบนี้นะครับ แล้วเราเอา สายสีเหลืองเนี่ยครับ ติ๊กเข้าไปที่ขา G นะครับ มิเตอร์จะต้องต่อนะครับผม ไตรแอคเนี่ยต้องต่อมิเตอร์จะต้องขึ้นนะครับผมนะครับ แล้วขึ้นค้างเลยนะครับ โดยที่เราไปแตะอีกอะไรอีกมันก็ยังขึ้นค้างอยู่นะครับ เราเอาออกมันก็ขึ้นค้าง เราแตะก็ขึ้นค้างนะครับ นี่ครับ แสดงว่าไตรแอคตัวนี้นะครับ ปกตินะครับ ไม่ขาดนะครับทำงานปกตินะครับ ถ้าเราจะไม่ให้ไตรแอคนี้ต่อ เราก็เพียงแต่ว่าเราเอาสายตัวนี้ออกนะครับ สายลบนี่ครับ ดึงสาย A1 ออกเนี่ยปุ๊บนี่ วงจรก็จะไม่ต่อแล้วครับผม นี่ครับ คือการวัดตัวไตรแอคนะครับผมนะครับ สายอาจจะยุ่ยเยอะไปหน่อยดูครับ ครับ การทำงานของไตรแอคครับก็แสดงว่าไตรแอคตัวนี้ไม่เสียนะครับทำงานปกติครับผม